มันเชี่ยเราขังมันไว้ข้างในแล้วปอนมัน
ชิบหายละ
เออเรา
ไม่มีทางออกมา
ไป
อ๋อเฮ้ย
แล้วมึงรู้ไหมเมื่อกี้ไอ้อูหันออกมาแล้วกูกำลังจำ
<laughs> เชื่อมันอะไรเงี้ย
กูเห็นสีแดงอยู่ข้างหลังกูหรือข้างหน้ากูไม่รู้กูรู้ว่าข้างหน้าไม่มีอะไรกูจ้ำก่อนเลย
เออข้างหน้าไม่มีกูเห็นด้านหลัง
ไปก่อนอะตอนแรกกูคิดว่าข้างหน้าไอ้เหี้ย
เออกูนี่นึกว่าข้างหน้าเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรแดงวะ
เดี๋ยวแดงๆอะไรวะ
อ้าว
โอ้
อ๋อมี โคมไฟโคมไฟ
อ๋อตะเกียง
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้
ตะเกียงก็เฮียละ
กากอย
อัดเลย
อะไรอะเอาหายไปแล้ว
ซาเลยกา
กากอยกากอยกากอย
กากอย
กอย
กากอย
อ๋อ กอยกา
บังอาจ
เฮ้ยมีจดหมาย
กากอย
อะไรนะอ่านดิ
มีเข็มทิศด้วย
เฮ้ย อันนี้อะไรอะ
if you อะไรอะ
มีเข็มทิศมีเข็มทิศ
เข็มทิศ
if you find note
เนี่ยพี่ไอ้กาย
ไหน อ๋อโอ้
กายนำทาง
ถ้าคุณเจอโดสนี้เราหยุดอะไรวะเนี่ย แวทโทนทาวแอน
เดี๋ยวขออ่าน
โอ้ S ก็สองแล้วไง S สอง
ไป
เฮ้ยโอ้กูว่าเปิดโคมไฟได้เหมือนเดิม ซ้ายหรือขวาก็ดีวะ
ด้าน
เราขึ้นด้านบนก่อนไหมเข้าบ้านก่อน
ด้านบนหน่อยเดียว
ด้านบนด้านบน ไป
ฮัลโหล
ทำไมกูได้ยินเสียงตัวอะไรเดินข้างในอ่ะ
ฮัลโหล ไม่ได้ยินเลย
ไม่
จริงเหรอ
ตีนกู
เออตีนพวกเราเองนั่นแหละ
เชี่ยกะโหลกหมาไอ้สัตว์กะโหลกน้ำซุป กะโหลกน้ำซุปนง
โหลพี่เตี้ยเฮ้ย
หมดละ
บ้าเปล่า
<laughs> กะโหลกวิเตียวแม่ง
<laughs> นี่โดนดราม่า
เออขอโทษครับผม
ตัดออกเลย
เออ ไม่ออก <laughs> อยากโดน
ไม่ออก
นี่อะไรอะ
เฮ้ยเฮียไอ้สัตว์
ไอสัตว์เลย
เฮ้ย เอเลี่ยนเฟรมคราวนี้เป็นเอเลี่ยน
เออเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเหี้ยไม่รู้กูเห็นตัวสี
เอเลี่ยนปะทะ Predator ไง
มึงชักจะ
แดงๆอะตัวเหี้ยไม่รู้
เข้าได้ด้วยไอ้สัส
สัตว์เอ้ยมันเอ้า
อ้าว
โอ้ยสัตว์เอ้ย ไว้ดักคนรีบด้วย โอ้ สังกะสี
มืดตึ๊บ
เออ
เอาคาบอะไรดำๆวะ
เออ ที่ดีดูเหมือนจะเป็น
ข้างบนนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลยให้ขึ้นมาทำไมอ่ะ
ที่เก็บเหล้า
ให้คือเข้ามาหลอกเหรอฮะ
เอ้ยอาจจะมีอะไรก็ได้นะเฟรมลองดูดิ อ้าวไม่มีอะไรจริงดิ
ไหนวะ ไม่มี
ต้องมาโดนหลอกนะอาจจะอยู่ด้านล่างก็ได้ไปดูดีกว่า
ไปไปไป
เข็มทิศไม่เห็นช่วยเหี้ยอะไรเลย
มีแต่กะโหลกพี่เตี้ยเนี่ย
อ้าว <laughs> ไปต่อ
<laughs> ไม่เห็นอะไรตรงกลางเลยวะน้ำอ่ะ
เฮ้ยรูปปั้นนายอำเภอ
โอ้
เฮ้ย
โอ้โหคาบอย คาบุย
เวนสโตน
มึงเห็นกลมๆไหมคือตรงที่เรามองกันอยู่อ่ะ
ไม่มีอะไรนี่หว่าอ้าวเฮียติดไป
บอลขึ้นชั้นสองดิ
เย่เย่เย่
นำไปเลย มึงอาจจะกลายเป็นนายอำเภอเมืองใหม่ของเมืองนี้ก็ได้
สวัสดีครับผมนายอำเภอครับ
เป็นรูปปั้นอันใหม่อ่ะ
ผมนายอำเภอเมืองใหม่ครับ
<laughs> เป็นรูปปั้นอันใหม่
อยากกลายเป็นรูปปั้นอันใหม่ไหม
สวัสดีครับ ผมมาสำรวจพื้นที่ครับ
ไม่มีของให้เก็บสักบ้านเลย
โล่งโจ้งไม่มีอะไรเลยว่ะเข้ามาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเที่ยวจริง
หาของ
นั่นดิ
ๆไปดีกว่า
แดนชนบท
เอ่อ
ผู้ที่บอลชนบท
ไม่
เฮ้ยโบสถ์
เชียนี่
บอส
<laughs>
บอสแล้วเจเลเจ
เฮ้ยนี่
ก็เข้าไปเลย
บ้านใหม่
เฮ้ย
น่าจะมี
ทำไมมีแต่ร้านเราวะ
เฮ้ยอะไร
ทางนี้เราไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือยัง
นั่นดิ
อันนี้ไม่เคยเข้า
ยังไม่ใช่เหรอ
ร้านนี้ยังไม่เคยนะ
มันไม่ก็มันไม่มีอะไรอยู่ดีอะ
มันต้องมีผีอยู่สักร้านหนึ่งแหละเชื่อกูดิ
ฮะ
เออ
เข้า
พูดอย่างนี้มึงนำเลยพูดอย่างนี้มึงนำเลยอุตส่าห์ไม่คิดละ
โบสถ์ดีกว่า
<laughs>
คนทำไม่คิดต้องรับผิดชอบ
ไม่มีชั้นสองเหรอ
มี
ไปต่อเฮ้ยตะเกียงจุดได้จุดดิ
ตะเกียงจุดได้
เฮ้ยมีรั้วหมา
เว้ยรั้วพี่เตี้ย
<laughs> ไม่รู้หรอกเตี้ยไหนนี่
ไม่มีอะไร
เป็นเล้าไก่
เอออาจจะเป็นเตี้ยบางตอนก็ได้ใครไม่รู้
<laughs>
เอ้า
กลับมาบ้านเดิม
เฮ้ย ทำไมกลับมาบ้านเดิมอ่ะ
ใช่บ้านเดิมเหรอ
ใช่
วันเดิม
ใช่เหรอ
บ้านเดิม
เอ้าไอ้เชี่ยเราเดินวนเป็นวงกลมนี่หว่า
เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์นี่ไงโบสถ์เนี่ย
เปิดไฟแป๊บ
ซาซากิโยเข้าไปเลย
ชี้เชี่ยทางมันปอนนำไปดิ เข้าไปดิ
โอ้เฮีย
ซาซา
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮียนี่ไงกูว่าแล้ว
สัตว์เอ้ย
อ่า กูอยู่ไกล
แม่ง
กูเห็นอยู่ว่าเป็นตัวแดงๆอ่ะ
อันนี้
ใช่เป็นตัวแดงๆคันนี้เป็น เอเลี่ยนของจริง
เหมือนกากอยอ่ะไอ้เหี้ย เมื่อกี้เป็น
ในนี้ก็ไม่มีของ
ฆาตกรอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ฮะ จากฆาตกร เบเลียนเลยเหรอ
<laughs> เปลี่ยนธีม
ปรับอารมณ์แทบไม่ทัน
เฮ้ยไปทางนี้ต่อใช่ไหม เฮ้ยไอ้ยามีคนนำแล้ว
บัดดี้นายอำเภอ
นี่อะไรนะ
เฮ้ย
เอาแล้วต้องไปทางไหนอ่ะเอ้า
ทางที่เรามา
ไป เราไปตามทางเดินดีกว่า
เฮ้ยมันเป็นรั้ว
ไม่ใช่
เฮ้ยมีห้องลับ
เฮ้ยหลังบ้าน
อืม
แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีโอ้ยโอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มเม
ลา
ยไอ้ฟิล์ม
โอ้ยกูไม่น่ามาเลย
<laughs> ยัง
ไอ้เชี่ยตกใจ
พวกกี้สงสัย พวกกี้สงสัยอะจะโดนหลอกไงล่ะ
ไม่ได้สงสัยเลยเหี้ยกูก็แค่มองว่าเอ้ยหลังบ้าน
นั่นแหละเฟรม
เฮ้ยทางนี้ไง
แม่งเอ้ย
คนเดินดูแมปมักจะโดนหลอกเว้ยกูเข้าใจ
เฮ้ย
อ๋อมึงก็เลยไม่เดินสินะ
เออใช่
ปอนเข้าไป
ไปเลยปอนไปเลยปอนละ
ไป เฮ้ยไม่มีอะไรพุ่งเข้ามาเลย
ไอ้เห็นหน้าต่างไหมมึงเดินไปเลยไปมึงเดินไปเลย
ไปเช็คดิ
เอ้ยเอ้ยมีอะไรหรอกนี่
พวกกูซูมได้ปอน
นี่ ออกมาดิ
กูโดนไปแล้วบอลมันคงไม่ถี่ขนาดหรอกมั้ง
วีแล้ว
เออไม่โดนแล้วว่ะ
มันคงไม่โผล่มาทุกหน้าต่างหรอกไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เฮ้ยนี่มีรถ
โอ้ โอ้รถ
โอ้ยรถ
ไกลสิ รถอยู่นี่บางทีเราซ่อมมันได้อ๋อแล้วใช้รถหนีโอ้มึงจะซ่อมจริงดิ
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วของแต่ละอย่าง
มึงเอาอะไรมาซ่อมวะ
เหี้ย โอ้โห
อะไร
โอ้
คา
บ้างวะ
เชี่ย
แบตเตอรี่สปาร์คปลั๊ก
อ๋อแล้วคือมึงก็ต้องไปเอาจากในบ้านหลังแต่ละหลังอะนะ
โอ้ ต้องหาล้อหาอะไรอีกเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะว่า
เฮ้ยแยกกันดีกว่าไหม
ฮะ
หาแยกเหรอ
ไปเป็นคู่ไหม
ไม่แยกกันสองสองอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้
เออ
เชี่ย
ไปเฟรมไปทาง
มันจะได้
บอล
นู้นดีกว่า
รู้เรื่องตัวไงล่ะ
ไหน เสียงมันมาจาก
สะพาน
ได้ยินเสียงอะไรไหม
เอ้ยปอนเข้าบ้านนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
เข้าแล้วไงบางทีเราอาจจะเก็บอะไรได้แล้วก็ได้แต่เนี้ย
เออว่ะแบบ
ในเมื่อ
โอ้มีตัวมาด้านหลังกู
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ใช่ปะ ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยให้พวกนั้นมันโดนไป
เดี๋ยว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 
กูไม่อยู่
กูว่ะเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฟรม
ปอนนี่ไง
สัตว์ตามกูอย่า
นี่ไง
ช่วยด้วย
ไม่นะ
มีคนโดนไปแล้ว
เชี่ยกูว่าแล้วว่าใครตามมาจริงด้วยตอนแรกกูได้ยินเสียงแฉกแฉกแฉก
อ้าว
แต่กลัวเหลือเกินอยู่ไหน
ไหนโอ้
ไง
เฮ้ย
กูอยู่
กูอยู่นี่
ไอ้เหี้ย
ตรงรูปปั้นนายอำเภอ
กูอยู่นี่กูอยู่หลังมึงอยู่หลังมึง
เร่งเสียงเร่งเสียง
เกิดไหม
ปอนนี่ปะมันวิ่งอยู่ข้างนอกอ่ะ
แดงๆระวังแดงๆนะระวัง
จริงเหรอ
เฮ้ยปอนแดงๆไงปะน่ะ
แดงๆด้วย
เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฟรม
เข้าบ้านดีกว่า
เฮ้ยปอน มันเข้ามา
ขึ้นรถขึ้นรถ
เข้าบ้าน
เฮ้ย จอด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 
ทีนี้ของมันจะเกิดแล้วยังวะ
โอ้มันเดิน
มันของเกินแล้วอูกูเข้าบ้านเดิมกูเจอของแล้ว
พี่แปะพี่แปะพี่แปะมันอยู่รอบบ้านเลย ชั้นสองชั้นสองแล้วแม่งเอ้ย
เฟรม
ปอนจะไปเปิดไฟดีมันอาจจะไวต่อแสงก็ได้
อย่านะ อย่านะ
จริงเหรอ
ใครจะไปรู้อ่ะเฮียมันอยู่ที่รถอ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยเราจะผ่านยังไงเนี่ย
อยู่ด้านซ้ายกู
เฮ้ยบอล
เป็นไงพวกมึงแยกกันไอ้เหี้ย
เชี่ยละ
ปลดการแยกกัน
มันเข้ามาได้ปะวะ
เย้ย เออมันเข้ามาได้ป่าวะ
ไม่รู้ว่ะ ไม่เคยลอง
ถ้า
อย่าไปลองเลย
เราอยู่บนโต๊ะเราจะรอดไหมวะแปะ
ไม่รู้กูรอกูขึ้นถังก่อนแล้ว
เหี้ยโคตรเหี้ย
ป่ะเฟรมไปจังหวัดนี่แหละ
ใช่เหรอไปได้เหรอบอล
ไม่รู้
ไปไหน
แต่รู้ว่าเราวิ่งได้
ไปละไอ้เหี้ยไม่รออะไรสัตว์ โอ้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
เฮ้ย return return
ปิดไฟปอนปิดไฟปิดไฟ
โอ้
โอ้ยไกล
อะไรแปะอย่าอย่า
ไอ้เหี้ยไอ้ออนเกมไอ้เหี้ยสนุกอะไรสัตว์เลยกูดู
เชี่ย
เอา
ใคร
เอ้ยไอ้เหี้ยสุดท้ายมาอยู่รวมกันนะ
ไอ้ขาดไป เอาโหบ้านนี้
ขึ้นกล่องละ
ไอ้เหี้ย
แม่งแล้วโดน
จ่าเอ๋
กายออกมาเร็วๆ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออประมาณนี้ประมาณนี้
นี่เออบ้านนี้บ้านนี้โอ้รอดละกู
โอ้ยติดโอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูนอนแล้วกูนอนแล้วกูนอนแล้วเดี๋ยว
บุก
ข้างบน
อยู่ดีก็ง่วงอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรเลย
ไม่หรือว่าบ้านหลังเดิมมันไม่มีวะ
ตอนนี้กูได้ของมาอย่างหนึ่งแล้วใช่ไหมเฟรม
เออได้มาอะไรสักอย่างเนี่ย
มึงได้มาได้ไงวะ
มันไม่
ได้เหมือนซิก้า
ได้อะไรมาไม่รู้อ่ะมันไม่เขียนบอกแล้ว
ใช่
โอเคแปลว่าเฮ้ย
อันนี้มันทางที่เรามานี่หว่า
เอ้ยนี่มันทางที่เรามานี่หว่า
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
งั้นเราก็ต้องไปทางนี้อะดิเนี่ย
อุ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยมัน
เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อใช้ตะเกียงล่อมันได้
ฮะ
เมื่อกี้มันไปดับไฟตะเกียง
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อจับแม่งเลยเดี๋ยวแม่งมา เอาปิดเลย
<laughs> ดับไม่ได้ ปิดไม่ได้
ไม่ ไม่เอา
มันไวต่อแสง
กูตายแล้วทีหนึ่งกูไม่เอา
เฮ้ย
กูปิดไฟกูปิดไฟแล้วกูปิดไฟ
เฮ้ย
โอ้ยน่ารัก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง
ไปแล้ว
วิ่งอ้ายปีได้เหรอปีได้เหรอปีได้ก็ปีดิ
ขึ้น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 
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้บอลตรงนี้ปลอดภัย
เฮ้ยปลอดภัยจริง
เออตรงนี้ปลอดภัย
Help me
เฮ้ยปีนได้เหรอ
อ้า
ใช่โอ้ยปีนรู้ก็ไม่รู้ปีนได้อะเนี่ย
กูเห็นบันไดอ่ะกูก็ไม่นึกว่าปีนได้ลงกันปลอดภัยมั้งเฮ้ยเดี๋ยวดู
เอาตกไปแล้ว
ไปยังอ่ะ
กูอยู่ในบ้านละไอ้บ้านข้างๆบันไดมึงอะ
พวกเปิดไฟดิ
เห็นกูปะเห็นกูปะ เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเสียง
ปอน
เหี้ยสิ่งที่อยู่ใกล้กู
ตีนมาอยู่แถวเนี้ย ไอ้ปอนมึงก็ปีนอย่างเดียวไอ้ที่นี่
ก็มันอยู่ใกล้ๆกูเฮ้ยอยู่ข้างล่างเลย
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอู
โอ้ โอ้
ปีนเอายี่ปีนดิไอ้สัตว์ไอ้ปีนไม่ได้
เฮ้ยมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
โอ้ยตก
เฮ้ย
ไอ้ยี่แล้วมึงจะขึ้นมาหลบวันนี้ทุกคนไม่ได้
มันอันตราย
ต้องหาของ
บ้านเดี๋ยวดิเข้ามาบ้านกูดิบ้านกูปลอดภัย
ทางเข้าบ้านอยู่ตรงไหนนะตรงนั้นใช่ไหมโอเค
อยู่ไอ้ลงบันไดมามันจะอยู่ข้างหน้า
ไปปล่อยพร้อมกันเลยไหมไป ถ้าโดดกูก็โดดละกายมึงตามไปก่อนเลย
เนี่ยกูอยู่เนี่ย
โดดลงมันไม่ตายนะโดดลงอ่ะเนี่ย
มันอยู่ตรงนู้นโคตรไกลเลย
ใช่
ทำไมเสียงมัน
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่
โคไก่
อ๋อ
หลังบ้าน
ที่อะไรหลังบ้าน
ไอ้เหี้ยกูว่ามี
ไปหลังบ้านมัน
เนี่ย
เสียง
ไปหลังบ้าน เฮ้ย
เสียงอะไรเดินหลังบ้านวะไอ้เหี้ยแม่งจะ
เดี๋ยว ไม่มีอะไรบ้านหลังเนี้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันของเก็บมันอยู่ไหนวะ
หรือว่าเราต้องเอาของชิ้นนี้ไปอันนี้ก่อนหรือเปล่าเฟรมไปที่รถก่อนนะเปล่า
เฮ้ย จริงเหรอ
เฮ้ย
เสียงเดิน
เฟรม
เฮ้ยอยู่ข้างล่างมันก็จะขึ้นมา
มันขึ้นเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้
อ๋ออ๋อจริงเหรอโอ้
เงียบเงียบกูอยู่ด้านล่างกูอยู่ด้านล่างเงียบเงียบ
เชี่ยเมื่อกี้อยู่หน้าบันไดเลย เมื่อกี้มันอยู่หน้าบันไดเออ
ปิดไฟดิให้มันมาปิดไฟได้ไหมอะ
อืมกู
ไป
อ๋ออีกบ้าน
นะ
เฮ้ย
หนึ่งนี่แน่ เฮ้ยมันมาแล้วพอมันมาแล้ว
มันขึ้นไม่ได้มัน
มันขึ้นบนไม่ได้
โอ้เดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไปแล้วโอ้
ขึ้นไม่ได้
ฮ่าเรารู้แล้วหลบยังไงฮ่า
อ่าฮะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเลยโอ้
โอ้มันฉุก
เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ย
เชี่ย
เอ็งทิ้งกูไอ้พวกเกีย
เฮ้ยมันออกมาแล้ว เฮ้ยเชี่ยดู
อ๋อมันขึ้นมาไม่ได้เหรอ
เออขึ้นมาไม่ได้สวยเลย
เชี่ยมึงดู โคตรน่าเกลียดเลยมึงดูตัวดิทางนี้อันนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เปิดไฟดิ เออ
แม่งอาชูล่าลาเลยอ่ะ
เราอาจจะต้องไปตรงนู้นนะ
นี่ไปทางนี้ ไอ้ที่ทางนี้ตัน
เนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
ไหน เฮ้ย
เสียงเฮ้ย
กูเข้าบ้านก่อนแล้ว
เข้าบ้าน
เฮ้ย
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 อะไรอะไร
เฮ้ย
เหี้ย
อะไรอะไรอะไร
อะไร
มัน
อะไร
ขู่
มันครัว
เชี่ยมันเห่าได้สัตว์หมาปะเนี่ย
เจอกุญแจ
แย่แล้ว
อุ้ย
เจอกุญแจรถแล้ว
กุญแจรถ
เฮ้ยสวย
เฮ้ยแต่ว่า ไม่มี
หา
แล้วของอย่างอื่นอยู่ไหนวะเออซากรถมันอยู่ไหนหมดอะ
ลากรถ
นั่นดิ ทำไมเสียงมันอยู่ด้านหน้าเลยวะเปิดไฟได้ไหม
กุญแจไปติดรถ อย่านะอย่านะ อย่านะ
ดูรอบทิศทาง
โอ้มันต้องกดค้างอีก
รอกูด้วย มันมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้อูมาแล้วมาแล้วอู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 
จุก
เอา
จุก
รถจุกเข้าบ้านจุกเข้าบ้าน
ทางไหนก็ได้ จุ
ไม่กูยังไม่ได้เข้า
เข้าบ้านแล้วโอ้ปลอดภัย
กูตายอีกแล้ว
เจ้าโง่
กูตายอีกแล้ว
เฮ้ย ไอ้เฟรม
กูตายอีกแล้วอีแหวนเย็ด
ปอด
กูยังไม่ทันได้ใส่
เจ้าโง่ <laughs> แย่แล้ว
เครื่องมือเลยเฮ้ยสะพาน
เฮ้ยนี่สะพานไปไหนอะ ทำไมสะพานเป็นอย่างเงี้ยวะไอ้เหี้ยสะพานมันโคตรเหี้ยเลยเฮ้ยเอาโอ้ปอน
เฟรมอย่าเพิ่ง เฟรม
Iron Gate ปอนปิดไฟปอนปิดไฟเออ
ไฟแล้วจะไม่เห็นได้ไหมไฟแล้วจะมันมา
โอ้
จะไม่มาเหรอ
นั่นแหละ ไม่รู้กูปิดไว้ก่อน เฮ้ยสะพานนี่เหมือนโยกได้
ไปอยู่แถวกูลงเดินเดินเดินอยู่แถวกูเดินเดินเดิน
เฟรมทางเข้าบ้านอยู่ไหนวะ
ไปแล้วมันกดน้ำมันกดน้ำตอนนี้เคลียร์แล้วเร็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 วกูดูให้กูดูให้
ใส่ดิ ใส่เลย เฮ้ยปอนปอนปอน ปอน
อุ้ยเหี้ยอะไรไปแล้วโอ้โอ้โอ้ my god โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยบ้านเยอะบ้านแล้วอ้า
แต่
เอ้ย
โง่
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มันอยู่กับกูซะแล้ว
ไอ้ ลุ้นระทึกดีจริงๆเลย
เฮ้ย กูว่าหารถ
กายไปทางไหน
ตอนนี้เราขาดล้อขาด หลายล้ออยู่
หาล้ออยู่ไม่กูไม่เจอล้อเลย
อู้
อุ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูมาหลบบ้านหลังเนี้ยกูไม่กูตายไอ้เหี้ยยังตายอยู่นะ
เราควรแยกกันแล้วอยู่ใกล้ๆโคมไฟเราจะได้จุด
อ๋อจุดล่อ
อ๋อปะไกลไปที่รถดีกว่าไปเอาของไปติดตั้งหน่อย
มันคือผีอาร์ตาไว้ปอน
รอด้วยรอด้วยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อุ้ยเหี้ย
อาร์ซาตาจะมาหานะปอน
เปิดลิ้นชักได้ไหมไม่ได้
ตู้เปิดไม่ได้
อืม
เนี่ยบ้านด้านหน้าผมบ้าน
เฮ้ยตะเกียง
ทำไมบ้านนี่มันปิดอยู่วะอู๋มันอาจจะเข้าได้นะ
ข้างหน้ามึงอะ ข้างหน้ามึงอะมาแล้วล่ะ
โอ้มันมาดับตะเกียง
เออว่ะ
เฮ้ยกาย
อาจจะเข้าได้ไม่ต้องใช้
ไอ้เหี้ย โดนหลอก
อาสตาจะมาหานะปอน
เอออาร์คสตาร์
จะยุ่งกับกู
เฮ้ยมันมาที่รถแล้วบอล
กูรอให้กูรอให้ กูจุดไว้ที่โบสถ์ละเร็ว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 
ไปบอลมา
โอ้
อยู่หลังมึงปอนอยู่หลังมึงกูรออยู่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 
ผีร้าย
ปอน
เฮ้ยโอ้พาไปส่งหน่อย
ขวาเนี่ยปาไปส่งที่อะไรอะ
กูรออยู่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 
ปอนมาดิปอน
เดี๋ยวขอจุดหน่อยขอจุดหน่อย
ผีร้าย เดี๋ยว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 
ว้ายอะไรอ่ะ
โง่
ไอ้กรวกไอ้โง่
จริง เหี้ยก็รู้ว่ามันอยู่ขวามึงอย่าออกไปจุดอีก
เฮ้ยเย้ย
ไอ้เหี้ย
จุดหาพ่อ
นึกว่ามันจะไม่สนใจกู
จุดทำไม
มาดีมาหากูลุงวิ่งมา
มาเร็วไปใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยบอลใส่เลย
ไหน
กูบอกให้ใส่เลยใส่เลย
ใส่ตรงนี้
รู้ให้เร็ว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 
อ๋ออยู่หน้ารถอยู่หน้ารถ อ๋อไม่ใช่
หน้ารถอะไรตรงนี้
หน้ารถมันใส่แล้วเหลือล้ออะ
อ๋อหรือล้อเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวล้ออ่ะบอล
มันไปตีมันจะไปวิ่งไปตีนู่นเร็ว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 
เร็วดิ
กดไม่ได้ กดไม่ได้เฟรม
เอ้าแสดงยังไม่มีล้อดิ
ไม่ใช่
เอ้าแล้วมึงใส่อะไรไปแล้วบอลมึงใส่ไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ กูยังไม่ได้ใส่เลย
ไม่อันนั้นของไอคอนกูใส่ไปแล้ว
อ๋อมันใส่ให้เพื่อนได้
ของมันแชร์ใช่ใช่
แปลว่าขาดล้อ
ขาดล้อเหรอ
ขาดล้อขาดล้อไม่ไม่
ชิบหายละ ล้ออยู่ดิ มันต้องหาล้ออีกเหรอ
ล้อล้อ เดี๋ยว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 
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ย
หลัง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 เลยโอ้
อุ้ย อุ้ย
ตาย
เฮ้ยผีร้ายไปละไอ้รออะไรละ
มัน
ไม่อยู่
อยู่ตะเกียงไว้อยู่ตะเกียงไว้เออนั่นแหละ
ล้อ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 
ไม่ไกล
ไม่มีล้อ
เฮียไม่มีล้อตรงนี้ไม่มีล้อ
ที่ล้ออยู่ไหนอะ
นี่เปล่าวะ ไหนอ่ะโอ้ยนี่ไงโอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนหลอก
โดนเหรอ
ไอ้ยังมี jump scare อีกเหรอ
เจอล้อแล้วเหรอเออ
เจอแล้วเจอแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง
อยู่ไหนอะ
jump scare ที่ล้อไม่ต้องไปกูด้วย
<laughs>
ไอ้เหี้ย jump scare ที่ล้อไอ้สัส
เร็วเร็ว รถรถรถ มัน
เฮ้ยงั้น
เร็วๆไปที่รถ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 
กลายไปที่รถ
ขโมยขโมย
รถไปทางไหนวะ
รถไปทางขวา
นี่มา
ไป
<laughs> เร็วไอ้กรวก
จุดตะเกียงให้หน่อยจุดตะเกียงให้หน่อย
เฮ้ยเข้าบ้าน
จุดตะเกียง โอ้
เดี๋ยวตกบันไดแม่งเอ้ย
<laughs>
กูเดินผ่านหน้าไปเลย
โอ้ไปแล้วอยู่ที่ตับตะเกียงแล้วไปละ ใส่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 
กูใส่แล้วกูใส่แล้ว
เฮ้ย
โอ้ไปแล้ว
โก้โก้เปิด
ขึ้นรถแกขึ้นรถแก
กูเปิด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 ให้กูเปิดให้
โอ้เปิดสะพานเปิดสะพาน
เฮ้ย
โอ้มึง
มาแล้วมาเร็ว
ว้าย
เอ้า
เปิดแล้ว
โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ต้องรอสะพานลงอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยต้องรอสะพานพ่อมึงอะเดี๋ยวมันมาแล้ว
เฮ้ยเสียงโคตรดัง
เดี๋ยว
รอบรถดีมาก
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่อย่านะ
หาที่ซ่อนเร็วเฮ้ยกูเจอมันแล้ว
ไปเลยไอ้เหี้ย
จู
เฮ้ยมันเข้าได้หมดเลยเหรอตอนเนี้ย เดี๋ยวแปรรอด้วยไอ้แปร
เหรอ ได้หมดเลยเหรอ
ก่อน Monster Disable อ๋อ อ๋อเราต้องล่อมัน
ไป
อ๋อต้องจุดไฟล่อโอเค
ไปไปไปจุดไฟจุดไฟ
จุดละจุดละจุดละ
กูจุดตะเกียงสองอันแล้วไปเถอะเร็ว
ยังสะพานยังไม่ลงสุดเฟรม
เอ้ายังไม่เสร็จอีกเหรอ
เฟรมเฟรม
เฮ้ยเฮ้ยกาย
เข้ามาเร็ว
กูอยู่
เฟรมมาเร็วเฟรมมาเร็วเข้าบ้าน
มันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
กูหลบอยู่กูหลบอยู่กูหลบได้กูหลบได้
จุดไฟปัดจุดไฟเร็ว
จุดแล้ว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 
จุดไฟจุดไฟเออที่ไว้
กลับมากลับมา
จุดแล้วจุดแล้ว
จุด เนี่ย
มาแล้วมาแล้วโอ้ยเหี้ย
ยี่สะพาน ยังลงไม่เสร็จ
จุดอีกจุดอีกจุดอีก
ปัดจุดอีกปัดจุดอีก
จุดอีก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 เฮ้ยกูเหลือสอง
จุดอีกจุดอีก
สะพานลงช้าจังวะ
ชีวิต เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะลงเสร็จเนี่ยกายตามมึงไปจุดได้ไหม
มันจะวิ่งไปตีสะพานด้วย จุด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 
สะพานโคตรฝืดเลยสัตว์หยอดน้ำมันหน่อยไหมเหี้ย
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
เอาไปมาไป
คือ มันไปปุ๊บจุดเลยเว้ยเพราะมันจะวิ่งไปตีสะพาน
มามาแล้วมาแล้วกูจุดต่อเลยกูจุดรัวๆตอนนี้ไม่ต้องกลัวเลย
สะพานหน้าโง่โคตรช้าเลย
สะพานยังไม่เสร็จ
นี่เอาไกล ไอ้ไกลเหี้ยเอ้ย
อะไรโอ
เออ้ เจ้าโง่
ไอ้เหี้ยได้จุดพร้อมกันไอ้เหี้ยคนหนึ่งจุดคนหนึ่งปิดไอ้เหี้ยเอ้ย
จุดจุดจุดกูมีจุดไฟ เฮ้ย The Beat Down โอเคโอเค
เฮ้ย โอ้เดี๋ยวไป
รถไปทางไหนอะ
มาไปไหน ไกล กูเหลือชีวิตเดียวไกลมึงช่วยกูหน่อย
อ๋ อรถไปทางขวารถไปทางขวา
เฮ้ย
เฮ้ยรถเดี๋ยวกูรอกูก่อนรถอะ
เฮ้ยมันตีสะพานไอ้เหี้ยโอ้ยเย้ย
กูขึ้นรถแล้ว
กูขึ้นรถแล้ว
กูตาย กูตาย
เดี๋ยวแม่งเอ้ยมันวนรถอ่ะไอ้เหี้ย รอด้วยรอด้วยกูด้วยกูด้วย
กูทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
กูขึ้นรถละเหลือใครอ่ะ
ไอ้เฟรมมึงต้องจุดตะเกียงแล้วก็วิ่งไป
ตาย กำลังเดินไป จุดแล้วจุดแล้วไปแล้ว ในที่สุดก็หลบหนีได้แล้ว
เรารอดชีวิต
โอ้จบแล้ว
ในที่สุดโอ้จบเร็วเออ
อ้าวจบแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวใจแทบวาย
สัตว์จำสแกร์โคตรเหี้ยเลย
เกมหนีผีร้ายไง
หมดแล้วใช่ไหมหรือว่ามี chapter ต่อไปวะ
หมดละหมดละมีสอง
อ๋อ
ที่เราเล่นคือ act หนึ่งเหรอหรือว่าไง
จริงเหรอหรือว่า
ใช่เล่นแอกหนึ่ง เมื่อกี้คือแอกหนึ่งอย่างเดียวเลย
act หนึ่ง sequence สองอะที่เราเล่นเมื่อกี้
อ่า
อ๋องั้นแสดงว่ามีแอคสอง